เมนูแซ่บค่ะอ่อมปลาดุกค่ะ ใส่ใบผักชีลาวเยอะๆ หอมมากเลยค่ะ พร้อมแซ่บค่ะทุกคนค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คืออ่อมปลาดุกนะคะเนาะ ได้ปลาดุกมาเฮ็ดขายก็เลยเอาไว้กินโตหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้าอ่อมปลาดุกอีสานบ้านเฮาค่ะ แบบอีสานค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกันยามมื้อแลงอีกแล้วค่ะ อีก10นาที5โมงแลงค่ะ <laughs> ช่วงนี้เป็นแม่ค้าค่ะแม่ค้าขายของ นี่ค่ะอ่อมปลาดุกแซ่บอันนี้แจ่วปลาแดกค่ะข้าวเหนียวที่หนึ่งเมื่อวานค่ะ มาพี่น้องมากินด้วยกันค่ะ On the time now 10 minutes to 5 p.m. I'm going to have Thai Northeastern style spicy catfish curry and this one chili dip paste, dipping paste, sticky rice. Come enjoy with me. Come, come. <laughs> 10 minutes to 5 p.m. Late as usual. มาพี่น้องปลาดุก อยากกินได้กินแล้ว ซดน้ำก่อนค่ะ จูนอยากกินแบบซดน้ำค่ะ แต่ว่ามันเป็นแกงเลยค่ะ แซ่บ <laughs> บ่ได้กินมาเป็นปีกว่าแล้วปลาดุก เอาผักหญ้ามาไว้เพื่อจะกินกับแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ เอาเสือขึ้นก่อน แล้วมันจะถือกับข้าวจุนใส่บักเขืออ่อมอีสานบ้านเฮาพี่น้องค่ะ จูนเลือกตัวน้อยไว้ตัวเดียวค่ะไว้จะกิน ซื้อมากก็ซื้อมาขายค่ะพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดขาย ปลาดุกนี่นำเข้ามาจากฮอลแลนด์ค่ะแซ่บแซ่บไปแล้วเนาะเอามาเฮ็ดกินแบบอีสานบ้านเฮาก่อนสิกินข้าวจูนเพิ่งเอาคลิปลงค่ะที่จูนเฮ็ดขาย เฮ็ดบ่ใส่ ผงชูรสค่ะ ปลาแดดเดียวที่จูนเฮ็ด บ่เค็มนำ บ่เฮ็ดเค็มค่ะ อยากให้ได้กินรสชาติแบบ พอดีพอดี เพราะว่ามันบ่ได้ชื่อว่าปลาดุกเค็มเนาะค่ะเนาะ เป็นชื่อว่าปลาดุกแดดเดียว <laughs> โอ้ย แซ่บพี่น้อง ตอนแรกว่า จูนสิเอาไว้แทน เฮ็ดปลาร้าทรงเครื่องค่ะ เบิ่งท่าสิโดนโพด แล้วจูนมีอัน ใบแมงลักหลาย จูนก็เลยเฮ็ดค่ะ จูนเลยเฮ็ดเมนูนี้ โอ้ย ใบแมงลัก ขอโทษค่ะ ใบผักชีลาว จูนซื้อมาหลาย กระดูกกระเดี่ยวปลาดุกนี่จูนยำหมดเลยค่ะ ก้างอ่อน จูนกินอยู่ค่ะ มาคือกิน ของที่บ่ได้กินอื่นแซ่บ ปลาร้าทรงเครื่อง ที่ใส่ปลาดุก จูนก็มักกินอยู่ค่ะ คันมีผักบุ้งอัน ผักบุ้งไทยกินกับยังสิแซ่บค่ะ ปลาร้าทรงเครื่อง จูนขายปลาดุกแดดเดียวล็อตนี้ให้หมดก่อนค่ะ แล้วจูนสิสั่งล็อตใหม่มา ลูกโดด มักคักลูกโดด <laughs> เจ้าเลยบ่สน แข้งแช่แข็ง มะเขือเปราะ ใส่ผักหลายครับ เมนูอ่อมนี่แซ่บค่ะ รสชาติมันสินัวกลมกล่อม น้ำปลาแดกแซ่บๆแท้ล่ะ โอ๊ย ฮ้อน คนชม ไม่เสร็จหา จมจ่อมมาก จมจ่อมมาก เด็กน้อยสิเมียประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ พากันนั่งเบิ่งการ์ตูนกับพ่อเขา <laughs> ก็เลยเงียบ สิ่งใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดค่ะ อยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย <laughs> จุน <laughs> แล่ปลาดุกเทื่อแรก เมื่อไอ้จุนเก่งเด้ค่ะ เพราะว่าจุนปลาดุกมันสิเนื้อนิ่มๆเนาะค่ะเนาะ จุนย่านจุนแล่แล้วเนื้อมันเละ พอคันเนื้อมันเละปุ๊บเนี่ย หรือว่ามันฉีกขาดนี่ เวลาเฮาเฮ็ดแดดเดียวมามันสิบ่งามค่ะ มันสิบ่น่ากิน เฮาต้องเฮ็ดทะนุถนอม พอเฮาเฮ็ดขาย เฮาต้องเฮ็ดให้มันดีๆ ค่ะ เฮ็ดให้เฮาพอใจพู้นล่ะค่ะ เฮาถึงได้ขายให้ลูกค้าได้ ที่จูนปรุงรสชาติ จูนบ่ใส่ผงชูรส เพราะว่า น้ำหมักพวกน้ำตาล พวกน้ำปลาก็นัวแล้วค่ะ จูนอยากให้มันหอมแบบนั้นมากกว่า จูนก็บ่ใส่ผงชูรส มันก็แซ่บเด้อค่ะ มันก็แซ่บรสชาติของปลาดุกค่ะ นัวพอดิบพอดี ปลาดุกแพ็คหนึ่ง 1 กิโลเนาะค่ะเนาะ มันก็มาไซส์บ่ส่ำกันค่ะ เวลาจูนมาเฮ็ดขาย จูนก็ขายตามขนาดค่ะ สั่งขนาดขายเอา บ่ขายราคาส่ำกัน ก็แซ่บค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ แล้วจูนก็พิถีพิถันอยู่เด้ค่ะ เรื่องเฮ็ดกับข้าว อาหารการกินก็ได้ เฮาสิมาหลับหูหลับตาเฮ็ดมั่วซั่วบ่ได้เด้ค่ะเนาะ เพราะมันเป็นการขายให้คนอื่นกินนำค่ะ เฮาต้องเฮ็ดให้มันสะอาดสะอาด สิมาเอาของหวานใส่กับปลาแดก มันบ่แม่นเด้ค่ะ <laughs> มันบ่เข้ากัน เฮาต้องเฮ็ดให้มันถูกสเต็ปของมันค่ะ ให้คิดว่าเราทำให้เรากินเอง เราทำให้อร่อย ถ้าเราอร่อยคนอื่นเขาก็ได้กินอร่อยด้วย คือเฮาเฮ็ดกับข้าวกับปลาเลี้ยงหมู่เลี้ยงพวกเฮาจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาก็อยากให้หมู่พวกเฮาแซ่บนำจั่งซี้ล่ะ <laughs> จูนก็อยากให้ลูกค้าจูนแซ่บ กินแล้วก็ให้มีการติจูนน้อยที่สุดซี้แหมค่ะ <laughs> แต่ใดคนซื้อก็ต้องมีติบ้างเนาะค่ะเนาะ เป็นเรื่องปกติค่ะ <laughs> ขนาดเฮาเฮ็ดกับข้าวกินเอง บางเทื่อเฮายังติกับข้าวเฮาเลยว่า บางเทื่อก็เค็มโพด บางเทื่อก็จืดโพด คนอื่นเขาต้องติอยู่ค่ะ อาหารของเฮา <laughs> มื้อนี้ฝนบ่ตก แดดออกตะนาย กินน้ำเย็นๆ ชื่นใจ โตน้อยสุดในถุงค่ะ <laughs> เป็นแม่ค้าค่ะ เขาต้องเลือกกินที่อันบ่งามค่ะ <laughs> อันนี้โตนี้มันขี้ฮ้ายกว่าหมู่ จูนก็ออกมากิน โตงามจูนก็ไว้ถ้าขายให้ลูกค้า เพราะว่าจูนสิซื้อมากินยามใดก็ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนที่เขาเอามาขาย สิมีเอามาเข้า สิเอาเข้ามาอีกอยู่เพิ่นว่า คันจูนอยากได้จูนต้องจองคิวเอา คือทรงแน่นบัดทีนี้กินน้ำเข้าไปแล้ว นัวค่ะพี่น้อง เมนูปลาดุก จูนเพิ่นบ่มักผัดเผ็ดเด้ค่ะ คันผัดเผ็ดปลาดุกจูนบ่มัก จูนสิมักปิ้งจั่งซี้ค่ะ ปิ้งปลาดุก ปลาดุกแดดเดียว อ่อม ต้มส้ม ใส่หน่อไม้ แบบนั้นจูนมักค่ะ แล้วก็เฮ็ดเมนูภาคกลางก็ปลาร้าหลนนั่นล่ะค่ะ ปลาร้าทรงเครื่องซั่นดอก ไม่ใช่ปลาร้าหลน ปลาร้าทรงเครื่องใส่ปลาดุก พอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวสิกินแน่นหลายค่ะ มันสิกินอย่างอื่นบ่ได้ ครับ ข้าวเหลือส่ำนี้ค่ะ แซ่บ โอเคเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ คันผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ จูนขอฝากนะคะ <laughs> คลิปนี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ